ขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า พบกับพระเอกดารารับเชิญคืนนี้ พระเอกกฤษฎาบารมีนะครับ สมบทบาทการแสดงเป็นอะไรก็ขอให้เป็นกำลังใจกันให้จบในท้องเรื่องนะ ช่วงนี้ชมบทบาทการไล่รำจากพระเอกกฤษฎาบารมี สนใจติดต่อลิเกศรรักเพชรวิเชียรก็ ติดต่อเซตแต่เนิ่นๆนะครับ คิวการแสดงก็ ยังมีวันว่างอยู่ ขอบคุณพี่น้องแฟนเก่าแฟนใหม่ แฟนคลับ FC ทุกท่าน ที่เมตตาลิเกคนจนผลงานสนุก ศรรักเพชรวิเชียรนะครับ เอาขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว พบกับน้องตั้นนะ วันนี้ก็เดินทางมาช่วย นะ ชมการไล่รำจากน้องเติ้ลนะ โอ้โหเป็นไงอ่อนช้อยเนี่ย อดีตเขาคือพระเอกเก่า เอาพระเอกฉันออกอีกแล้ว ขันทอง
นี่
เอานี่มันลิเกโคราชเด้นี่เหรอเอา
อันนี้ยาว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 เดิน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 เอ้ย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 เฮ้ยลิเกก็แม่นหมอลำบักห้ามึง
เอ้ย
นี่เตียงหรือกระไดเมนทำไมสูงขนาดนี้เนี่ย
เห็นเป็นกะโหลกทองเลยเติ้ล ขอบคุณนะแม่โอ๊ยทำไมคนดูมากเนี่ย
ให้ช่วย เนรมิต ผมกฤษณา
อุ้ยขนลุกเลยว่ะ
เสียงดีเหรอ
ปวดขี้เลย
ปะโถ
ก็ตดซะก่อนจะได้ดีขึ้น
ทำไมเสียงหวานขนาดเนี้ยอุ้ยตายแล้ว
เสียงดีเสียงดีไม่เหมือนนิสัย
ช่วย เนรมิต ผมกฤษณา ด้วยความศรัทธา ทั่วแดน ช่วยกันผนึก เป็น ปึกแผ่น ขอเพียงเป็นแฟน เป็นปลื้ม มีเพียงความดี ไม่ ตรีจิต ที่ท่าน มาติด กันตรึม
ทำไมดูลิเกเหมือนลูกหนี้ธ.ก.ส.เถอะ ทำไมนั่งข้ามกูข้ามมึงขนาดนั้น คิด
คนไหน แฟนผมคนไหนมองไปทำไมถึงไม่เห็นหน้า หรือแฟนผมไม่มาใช่ไหมน้องมา ลองไปต่อวะเราได้แค่นี้
ไม่เห็น มอง หายไปเถอะแม่โอ้ขอบคุณมาก
ครับ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณดอนโนออนด้วยนะครับที่มีรางวัลน้ำใจมอบให้
ครับขอบคุณนะครับผมไม่ต้องการได้หรอกครับผมจ้างไอ้บุญเชิดมาคล้องมันก็หายไปไหน
นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
แม่งชื่อมันก็ครบได้มันละบุญเชิด
ครับ ขอบคุณมากนะที่ มีรางวัลมอบให้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับรางวัลนี้ก็งวดชนงวดนะครับผม
ยังไงอ่ะ
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลนะครับ
ครับ
ครับ
งวดหน้าอย่าลืมนะครับ
ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามพระเอกกฤษฎาบารมีนะครับ
เชื่อไหมว่าตอนแรกมาไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
เป็นไงเติ้ลตื่นตาตื่นใจไหม
จำได้ไหมตอนช่วงโควิดระบาด
เป็นยังไงหนู
ตอนที่โควิดระบาดผมเชื่อเลยว่าคนแถวนี้ยังไงโควิดก็ไม่ค่อยเป็นกัน
เอ้าทำไมหนูลูก
โควิดเข้าไม่ค่อยถึง
เอ้า โอ้ คน
เพราะว่าก่อนจะถึงโควิดต้องหลงก่อน 3-4 รอบ
โอ้ยไม่ใช่ดอกเติ้ล
ขนาดกูเปิด GPS มากูยังหลงเลยคิดดู
โอ้ยนายเอ้ยไปเชื่อ GPS พี่น้องชาวไม่ต้องกลัวดอกชาวสูงเนินเขาไม่เป็นโควิด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคนเราจะกินเหล้าพยายามกินเหล้ากันเยอะๆกินเหล้าแล้วเชื้อแอลกอฮอล์มันจะขาดเชื้อโควิด
จริงเหรอ
แม่ผมไม่กินมา3 ปีแล้วไม่ติดโควิดเลยนะ
อ้าวแล้วเป็นไรอ่ะ
ติดเหล้าครับผม แม่งแพงกว่าโควิดอีก
แต่
ทีแรกก็เดินดีๆนะไปฉีดวัคซีนไข้ไงทุกวันเดินขาควายอยู่เนี่ย
ไปฉีดไข้ มันไข้อะนะ
จะฉีดยังไง
แล้วคนโคราชก็ไม่เหมือนคน ที่บ้านฉัน
เป็นไงนาย
ทุกอย่างไม่ว่าจะอาหารการกินการพูดการจาวัฒนธรรมแตกต่างกันมากๆอ้าว
แตกต่างยังไง บอกมาด้วยนายเติ้ล หนึ่งเลย
รู้เลยอย่างน้อยเนี่ย
อะไร
ที่โคราชเนี่ยไม่มีน้ำตาลขายแน่ๆ
เอ้าเติ้ลหาพูดไปทำไม
ทำไมวะ
จริง
ไอ้นายรู้ได้ยังไง
อ้าวไม่รู้ได้ไงส้มตำมาให้เนี่ยมีแต่น้ำปลาล้วนๆเลย
เติ้ล
ไม่ กูกินมาหลายที่นะปลาต้มตำปลาร้ากินมาหลายที่
เป็นไงอ่ะ
ก็ไม่เคยเห็นที่ไหน
ทำไม
รู้ว่าที่อื่นเขาใส่ปลาร้าเป็นตัว
เออ
ที่นี่ใส่เป็นหัวมีหัวหนึ่งดวงโผล่มา เบ้าตาแป๋ว
เขาเรียกว่าตัดหัวประจานเนี่ยนายมึงไม่คิดมากโอ้ยมึงมาพูดโคราชเสียเลย
ที่นี่เขากินกันเป็นปกติ
เอ้ยแต่ว่าเราสองคนเนี่ยคณะเราเนี่ย
ทำไม เออ
เป็นไง
มาโคราชบ่อยนะ
บ่อยแล้ว
กูว่าไม่มึงกับกูต้องมีเมียเป็นโคราชเชื่อ
เฮ้ย โอ้ยนายอย่าพูดอย่างนั้นเลยนายอยากมีนามสกุลโคราชเนี่ยดูว่าดูคนโคราชแต่ละทีมาดูลิเกพลุงพลังยกนู่นยกนี่มึงดู
เฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าอย่าว่า
ใครอ่ะ
เมียกูเอง
เมียมึงเหรอโอ้โห อีแม่เป้งนี่เมียมึงถือถุงยังชีพมาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่รู้ ไม่ใช่
ฮะ
นี่เมียมึงภาษาอะไรอ่ะมึงออกปุ๊บขนเสือกลับเลยอ่ะ
ก็รู้ไงพอกูออกแล้วปวดขี้ปวดเยี่ยวเข้าห้องน้ำกันพึบพับไปหมด
โอ้โห ก็พยายามใส่แมสกันด้วยนะครับปกป้องคุณแม่ได้ที่ใส่แมสเนาะบางคนใส่แมสปิดจมูกถูกแล้วนะแม่
ครับ
บางคนใส่แมสปิดที่คาง
ปิดที่คาง
เหมือนใส่ถุงยางไว้ที่ไข่เปล่าประโยชน์
เอ้ย แล้วแม่ใส่แมสเวลาหัวเราะแม่หัวเราะเบาๆอย่าหัวเราะแรงนะแม่
ขอบคุณครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวฟันปลอมมันจะร่วงลงคอเข้า
โอ้ยไอ้นายฟันปลอมไม่ใช่กระดูกหมู
ขอบคุณมาก
เอาซะครับให้กันซะถ่ายเต็มตัวแล้วครับงานศพเขาเอาแค่ครึ่งตัวนะครับผม
ให้ครับเดี๋ยว เวลาที่เขาล่วงลับเราไปจะได้ไม่ต้องให้อีก
เอายังไม่ตาย แม่เวลาเกี้ยวหัวลอกเกี้ยวหัวลอกเบาๆดึง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพระนอนก็จะตื่นซะนะ หัวลอกเบาๆกันดึง
แล้วก็ชื่อใครบอกว่าชื่อถามว่า พี่โน่นเล่นวัดอะไรอ่ะบอกชื่อวัดมากูไม่อยากมาเล่นเลย
ทำไมอ่ะ
พระนอน
เอ้าทำไมอ่ะ
พระยังนอนคนดูจะดูกูไหมล่ะ บอกว่าก่อนจะนอนจ่ายตังค์ลิเกก่อนแล้วค่อยนอน
เฮ้ย โอ้ยพระนอนท่านศักดิ์สิทธิ์บางคนขอหวยกันเยอะ
อ๋อ ศักดิ์สิทธิ์นะศักดิ์สิทธิ์นะ
มีคนมาขอหวยเยอะแยะมากมายคนนอนเฝ้าเขาถูกหวย
จริงเหรอ
วันนั้นผมไปไหว้ขอหวยเลยอุตสาห์ขอให้ถูก3หวยตรงๆ3ตัวตรงๆ
เออ เออ
แม่กูจะบนบอกว่าประทัด108ลูก
เออ
พอกูออกมาเจ้ามือหวยเข้าไปเลย
เออ
สาธุอย่าได้มีใครถูกเลยฉันจะถวายหัวหมู9หัว
อ้าว
ถ้ามึงเป็นพระนอนมึงจะกินหัวหมูหรือว่าหนวกหูประทัดเอ้า
มันก็น่าคิดนะ
โอ้ยาย
ครับครับ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าพูดถึงหวยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณ
ห้าป่ะเนี่ย
นี่เหรอเนี่ย
เอาเล่า
ขอบคุณครับ
ก็ก่อนจะมาเล่นงานนี้ไง ก็มาหาหลวงพ่อก่อนเลย
หลวงพ่อเนี่ยเหรอ
ก็มาขอหวยแกให้ไป3ตัว
ให้หวย
ให้ลูกหมาไปเลี้ยง
ต้น
เก็บไว้ให้โจโจ้เขาเล่นมึงพระเอกไม่ต้องเล่นก็ได้นุ๊ก
หมอจะว่าแต่พระนอนเลยคนดูก็นอนอีแม่เองนะ โอ้ยนอนเป็นเศรษฐีเงินกู้เลยมึงรู้ไหมรู้ได้ไงว่าเศรษฐีเงินกู้
ทำไมรู้ได้ไง
ทำไมอ่ะ
ดอกเต็มตัวเลยมึงดูสิหลัง
เขาใส ชุดลายดอก
แล้วนอนมานอนเปล่าหันตีนมาทางเราแล้วนึกยกมือให้ bye bye อัศจรรย์แกนอนอีแม่เป่งไม่ได้รับไม่ได้นอนหรือไงขอบคุณคุณยายนะรางวัลให้มาขอบคุณนะครับ
อ่ะเรา
สาธุต้นมะขามร่วงใส่น้องดุลสักทีเถอะ
เอา
ไปแช่งเขาทำไมอ่ะ
อุตส่าห์มานั่งดูลิเกนะ
เออ
ถ้าเขาเป็นอะไรปานะลิเกต้องมาช่วยทางโคราช
จริงเหรอ
เพราะลิเกในโคราชผัวเขาทุกคนเลย
อันนี้ลิเกโคราชผัวเขาทุกคนเลยเหรอ
จริง
งั้นบอกลิเกเลิกอย่าเพิ่งกลับนะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวช่วยผัวเข็นรถด้วยติดขัดอยู่นะ
โอ้ยรถติดรถติด
อ้าว
น้าวันนี้งานเนี้ยคนเยอะไหม
ครับงานนี้คนเยอะ
คนเยอะเนอะแต่ผมว่างานศพนะคนเยอะกว่านี้อีก
ก็ ใช่ ไง ฝากซื้อกระโลงทองเว้ย
เฮ้ย
จักกับพูดอะไร
โอ้ไม่จำเป็นอย่าเล่นมุกนี้เฮียถิ่นเขา
อ๋อเหรอ
ถ้าเล่นอย่างนี้พี่ไม่กล้าขึ้นรถไฟเลยนาย
ทำไม
มีราง
แล้วอะไรเนี่ยคือรถไฟเพราะรถไฟเมียนะ
มีราง
แม่งเล่นมุกนี้นี่กูเข็มขัดสั้นเลยเนี่ย
ทำไมวะ
ยี่คาดไม่ถึง
โอ้ยคาดไม่ถึง
เออ
ดุจะบอกเบาๆไปเลยเดี๋ยวพระตื่นยังวะ
อ้าว
นี่ไอ้ป้อไม่มาดอกแม่
ทำไมอ่ะ
จากน้องเตือนขยือไส้ป้อตายไปแล้วแม่
ยังอยู่
ยังอยู่เหรอ
เออเขาไปเล่นกับดอกไม้
โอ้ตายตายเลยดอกไม้จันทร์เหรอ
ใช่ให้มาส่งอะไร
ดอกไม้มิ่งเมือง
ดอกไม้มิ่งเมืองขอบคุณมากนะครับ
ใช่ไหม ก็วันนี้ก็ผมก็มาเล่นเป็นครั้งแรกๆนะครับที่มาเล่นแบบนี้ก็อยากบอกแฟนๆชาวโคราชนะครับว่าถ้าผมกับน้องเติ้ลหรือว่าพี่รุ่งฟ้าแสดงผิดหรือว่ายังไงก็จะถือสาว่ากันเพราะว่าแต่ละภาคลิเกเล่นไม่เหมือนกันเนาะ
ฮะ ครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับไม่ต้องกลัวหรอกครับหวยเขาจะซื้อผิดกันหนุนเถไปครับผม
ใช่ปะ
อย่าไปคิดมากเอาพนักงานใครก็ได้ครับช่วยปิดไฟหมุนผมเวียนหัวนะผม
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อย่าเล่นอันนี้ป้ายไฟผม
เวียนหัวครับ ป้ายไฟมึงเลยนะ
เออ
ตายตายมาแล้วมาแล้ว
เอา ใครมา
น้องดุลมาแล้ว
ชื่ออะไรนะ
น้องดุล
เขามีแฟนหรือยังเนี่ย
โอ้ยลิเกโคราชผัวเขาทั้งคณะ เราคิดดูเถอะกว่าจะเดินมาให้ลิเกใช้เวลา3 ชั่วโมงเต็มเต็ม
เดี๋ยวก็ถึง
ให้ใครครับ
พยักหน้ามันหนังแขกเลย
ฮะ 3 คนเลยโอ้ยรวบเว้ย เจ๊เหมากี่ดื่มเนี่ย3 คนเลย ขอบคุณมากนะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับเฮ้ยนางเหมือนเจ้าอาวาสวัดกูบ้านกูเลย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะหนูน่ารักจังเลยอ่ะ
อ่ะพี่รับก่อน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 
ครับ
พี่
โอ
อย่าอ่ะพี่
้ย เรื่องมากแท้
ผมก็ไม่มีอะไรจะให้พี่นอกจากคำตอบ
โอ้ย โอ้ย สูว่าสูดีสูสีกันซ้ำ โอ้ยแม่เป็นก่อนที่เดี๋ยวขาไปเลยค่ะ
เฮ้ย
อะไร
ไอ้ โน เราเอาตังค์คืนเขาเถอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ไปซื้อน้ำหอมฉีดคอเลย
ศิลปินครับรับรางวัลด้วยครับจากป๋าฟิล์มนะครับ
ป่า
โอ
โอ้ยขอบคุณค้รั้บ
ฟิล์มโอ
ฟิล์มขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณป่าฟิล์มนะครับเดินทางมาไกลจากนอร์เวย์มา
ขอบพระคุณ
อย่าลืมนะครับ
ขอบคุณครับ